ขี่รถตากแดดเมื่อน้องขี่รถตากแดดพี่น้องอุ้ย คุยลุยมาก
คนละคนเลย สวัสดีค่ะเอ้าไม่ถ่ายหนูเหรอ
ใช่พูดเร็วเร็วพูดรีวิวหน่อยเร็วอะไร
วิวอะไรอ่ะ สวัสดีค่ะป้าฟิลเตอร์เนี่ยคือซอยชีวิตค่ะแก สวัสดีค่ะหน้าร้านตอนนี้เลิศมากนะคะทุกคนถ่ายได้ไหมถ่ายได้แล้วใช่ไหม ถ่ายได้ไหม มีแต่ผู้สาวมาซื้อนะคะสาวสำน้อย เอาคอยไปได้ถ่ายรูปน้ำคอยคือยิ้ม <laughs> มีแต่อุ้ยวันนี้มีแต่ผู้หญิงสาวๆทั้งนั้นเลยนะคะมาซื้อ เค้กหน้าร้านนะคะทุกคน ทุกคนป้าเค้ก Red Velvet นะคะ เอาไปสั่งไหม พวกนี้ก็มาจะหมดก่อน
มันไม่เหลือให้กินแล้ว
พวกนี้อยากกิน เค้กลอดช่องโอ้ย เหลือแค่นี้เหรอ อ๋ออย่างละสองอย่างละสอง
คือให้เราไปทำเค้กก่อน
กินข้าวหรือยังคะเนี่ย กินข้าวหรือยังยังไม่มีใครกินข้าวเลย น่ารักไหมคะทุกคนบริจาคของเรา ทุกแกทุกน่ารักทุกคนขอบคุณค่ะปักหมุดพิกัดร้านซอยจินตคามค่ะเอาอันนี้ใครเนี่ย
นี่แน่เจ้าตัวนะ
โอ้ยกลัวจังเลยอ่ะ
โอเคไหม
หน้าโคตรไม่เหมาะกับ
เอาขึ้นข้างบนไปเลยก็ได้ใต้เค้กจ้ะแล้วก็ไปวางบอกพี่เขาว่า เค้กเลเวลได้แล้วค่ะ
มันชื่อว่า
เวลเลยเวลเลย
Red Velvet
Red Velvet
เอาไหม
เวทเวททอทหารไม่ใช่สอเสือ เวทเวท
เวทยกกันไหม
เวทตอนนั้น
Red Velvet
แม่แก่แล้วคงไม่มีโอกาสได้ไปเที่ยวอุดร แก่ไม่แก่ก็มาได้ค่ะขนาดแก่ยังมาได้ ไม่หมายถึง ลูกค้า
โอเคนะ
ไม่แก่หรอกคนเราอายุ80ก็ยังไม่แก่เหมือนแม่นี่ไง
แม่ก็ยังสวยอยู่นะใช่ไหมน้องตาล
ใช่สวยแบบสุด
ลูกค้าตอนนี้แบบแน่นร้านตั้งแต่เช้าเลยทุกคน นี่ไงบริต้า บริต้าได้ยัง
ๆดูแล้วค่ะ ถือเป็นจานสิจะถืออย่างนี้เหรอ
หนูน่ะหลบเลยค่ะลูกหนูน่ะหลบ
พวกหนี
ไม่ยัง
เอามาวางไว้แล้วหนูก็ออกไปเลยค่ะ
เวลาเสียบแก้วขายาวๆ
น้องขาสั้นเบนทำไมว่าน้องอย่างนั้น
น้องตันอย่าชิมบ่อยนะยังไม่ได้ชิมเลยค่ะหนูไม่ได้กินค่ะน้องกิน
ไม่ได้กินหรอกค่ะเพราะว่าขายลูกค้าไม่ได้กินเลยขายลูกค้าหมด
ลูกค้าหมด
น่ะเห็นไหมลูกค้าก็จะมารับออเดอร์ที่เคาน์เตอร์แบบนี้ ขอบคุณนะคะ
ลูกค้าถ่ายรูปใหญ่เลยอะ
ใช่
ลูกค้ามาอีกแล้วว้าวเลิศมาก
มาที่ต้องแบบว่า มาเซลฟี่ ฟินแลนด์คาเฟ่สวัสดีค่ะ
เลิศ ยินดีกับทุกความสำเร็จขอบคุณค่ะ
ฟินแลนด์คาเฟ่สวัสดีค่ะ แคชเชียร์ไม่มีใครพูดเลย
รีบกินรีบไปทำค่ะงานค่ะ
นี่ไงมาดูกาแฟนี่แหละ มันเสียงน่าฟังมากเลยกาแฟอะไร
แล้วเขาก็ย้ายมานี่ บิ๊กพูดหลายครั้งว่าเป็นของแม่น้ำตาลจ้า อายุ20 ปีได้ครอบครอง อะไรอะ โอเคค่ะทุกคนเรื่องมรดกอะไรก็ไม่ต้องพูดก็ได้ จักเอียงโอ้
ไปดูบรรยากาศข้างนอกไป เพราะว่าบรรยากาศข้างนอกก็
มรดกจะเป็นของใครร้านนี้จะเป็นของใครก็อยู่ด้วยกันทุกคนนี่แหละค่ะทุกคน
แขกมาจากทางไกลมากเลยนะคะก็คือบินตรงมาจากยโสธรเพื่อจะมากิน
แขกมาอะไรมากินผัดไทย
ผัดไทย
ไม่สั่งงานอะไรเลยงงมาก
แล้วก็ลูกค้าทางร้อยเอ็ดอะไรลูกแล้วก็ลูกค้าทางร้อยเอ็ดนะคะก็บินตรงมาจากร้อยเอ็ดเลยเพิ่งถึงเครื่องใช่ไหมคะเพิ่งลงจากเครื่องเลย
มาแล้วไม่ซื้ออะไรเลยค่ะ
มาแล้วรู้สึกว่าสั่งน้ำเปล่าขวดหนึ่งมั้งคนนี้ มาเราไม่พูดด้วย
คนที่รู้ก็จะเป็นย่าหนูนะคะย่าแต่ยายหนูแกป่วยไม่ต้องแบบเถียงกันเรื่องนี้หรอก ของใครก็ยังต้องการคือกันแหละค่ะพี่น้องถ้าเราไม่รู้หรอกว่าของใครไม่มีใครรู้ตอนนี้ไม่มีใครรู้นะคะรู้แต่ยายหนูคนเดียว ยายหนูป่วยค่ะไม่มีใครตอบได้ที่พูดก็แค่สันนิษฐาน ของใครก็ สร้างถอพี่น้องค่ะ